หาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บตัวไหนบ้างที่บอกว่าหนักๆโรคสิ้นหวังด้วย
หนักก็สิ้นหวังก็โรคมะเร็ง
โอ้มะเร็ง นะเป็นเป็นตรงไหน
เต้านม
อ๋อเป็นเต้านมด้วย แล้วก็ มันเน่ามันเปื่อยหรือมัน
ทั้งเน่าทั้งเปื่อยทั้งมีกลิ่นแล้วมันหมดหวังแล้ว
อ๋อมันเน่าด้วยเปื่อยด้วยกลิ่นออกด้วย
กินออกแล้ว
ว่ากันจะหมดหวังแล้วหมด
ก็หมดหวังแล้วพอดีมากินยาตัวนี้
อ๋อก่อนที่จะกินยาตัวนี้เอนไซม์ตัวนี้อ่าคุณมูนีนี่ไปรักษา
ทั่วไปหมด
ทั่วหมดเลย
จนหมดตัวแล้ว
อ๋อ ถึงก็หมดเนื้อหมดตัวแล้ว
<laughs> หมดเนื้อหมดตัวแล้ว
แล้วก็หมดหวังด้วย
หมดหวังแล้วพอดีเนี่ยคุณอนัทเนี่ย
โอ้พอ อ๋อคุณอนันต์อดำเนี่ย
เขาเอายามาให้กิน
อ๋อ
คือ
เอา Enzyme ตัวเนี้ยนะคะ
เอา Enzyme มาให้กิน
อ๋อตัว อ่า
Enzyme เจนีฟูดตัวเนี้ยนะ
อ่า
อ่
คะ
ครับจริงๆแล้วไม่ใช่ยานะครับต้องเข้าใจนิดนึงคือเป็น
า
อ่า
อาหารเสริมซึ่งเป็นพลัง
ครับ
Enzyme ซึ่งช่วยให้
อืม
เกี่ยวกับ
การฟื้นฟู
ฟื้นฟูสุขภาพหรือว่าเกี่ยวกับ ช่วยเกี่ยวกับเม็ดเลือดต่ำเกล็ดเลือดต่ำของผู้ที่ป่วยนะฮะหรือว่าทำให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรงขึ้น
ครับ อ่า อ่า
เพื่อไปไปขจัดเชื้อมะเร็งได้ครับผม
ใช่ค่ะ
ครับอ๋อไปไปต่อต้านเชื้อมะเร็งได้แล้วก็ต่อต้านไปต่อต้านมาทำลายไปด้วยทำลายเชื้อร้ายต่างๆในร่างกายของเราด้วยก็คือพลังของ
ตัวนี้ ครับไปทำ ครับผม ครับผม
Enzyme
ครับ
ตัวนี้บอกว่าฟื้นขึ้นมาก็เพราะไอ้ตัวนี้แหละนะพลังของ Enzyme ตัวนี้แหละนะ
ไม่ทีแรกก็ไม่คิดว่า Enzyme ตัวนี้จะทำให้เราแข็งแรงขนาดนี้เพราะว่าคุณอนัทเนี่ยเขาบอกว่ายากที่กำลังกินอยู่เนี่ยเขาให้ตัดทิ้งให้หมด
ครับ อ๋อ
<laughs> ฉันก็เลยตัดสินใจว่าจะกินยาตัวนี้ตัวเดียวที่ว่ามันจะเป็นยังไงจะเราจะถูกกับยาตัวนี้
เพื่อจะพิสูจน์ ยา
อ๋
ไหม
ยาตัวนั้นคือยาหม้อนะ
ยาหม้อยา
อยา ยาที่คุณมณีว่านี่เป็นยาหม้อยาแคปซูลยาอะไรทุกอย่าง
ยาหม้อยา อะไรแคปซูลแก้โรคนี้โดยตรง
เออ ผ่านมาทุกอย่าง
ผ่านมาทุกอย่าง
คือไม่เอาเลย
แล้วตัดทิ้งหมดก็มากินยาตัวนี้ตัวเดียวอ่า
คว้างหม้อเลยว่ากันจะ
ความหม้อ
แล้วพอเรามากินมากิน Enzyme นี้
ค่ะ
กล่อง
อาการก็ดีขึ้น
กล่องแรกก็เออมีกำลังใจขึ้นว่ามัน
แล้ว มันตอบสนองในด้านดีนะ
อ่ามันด้านดี
แผลที่เน่าที่เหม็นก็เริ่มแห้งโอ้ก็ดีใจเนาะ
เป็นลักษณะยังไงคะอาการทีแรก
มันเป็นทีแรกเลยมันเป็น มันแบบว่าทีแรก ก้อนหนึ่งแล้วตอนนี้เขาไปผ่าตัดพอผ่าตัดออกมาแล้วก็พอมาก็มามีอีกขึ้นมาอีก
อ่า
อ๋อผ่าตัดแล้วขึ้นมาอีก
ขึ้นมาอีกพอขึ้นมาอีกก็ตอนนี้ก็ โรงพยาบาลเขาจะตัดตัดอีกครั้งแต่นี่เขาบอกว่าเขาจะฉีดคีโมก่อน ฉันขอร้องว่าตัดก่อนได้ไหมเขาฉีดคีโม
อืม
ครับ
เพราะถ้าทำไมทำขั้นตอนเขาเขาไม่รักษา
อ
อ๋อื
ม
เขาไม่รักษาเราก็ว่าอืม ทุกคนเกิดมาต้องตายก็กลับบ้าน
ครับ อ่า
ตายก็ตายเถอะกูก็
ตายที่บ้าน
<laughs> หายาอื่นกินเถอะแต่เขาจะทำแบบนี้
เอ <laughs> อเออ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าทีแรกก็ก็ไม่กลัวหรอกที่จะฉีดคีโม
ครับ อ่า
พอดีไปเจอเจ๊คนหนึ่งเขามารักษาขึ้นแล้วเขาตัดไปแล้วข้างหนึ่งตอนนี้มาขึ้นอีกข้างเขามาฉันก็ถามอาการเขาว่าเออแล้วก็เป็นยังไงแล้วเขามาอีกมา อีกข้างหนึ่งเขาบอกว่าตัดมาปีกับสองเดือนแล้วนะอยู่กับพัดลมอย่างเดียวออกแดดไม่ได้ทำกับข้าวทำไม่ได้
ครับ
เพราะมันสุมในร่างกาย
อ่าใช่
ตอนนั้นแหละเพิ่งตัดสินใจว่าทำยังไงก็ไม่ฉีดคีโมก่อนต้องตัดเลยหมอไม่ทำให้เราเขาบอกว่าถ้าไม่ทำขั้นตอนเขาเขาไม่รับ
อืม อืม อ๋อ
รักษา
ครับ
เป็นเงี้ย
เขาบอกว่าเก่งกับหมอก็ไปรักษาเอาเองแล้วกัน <laughs> แล้วเราก็กลับบ้านจริงเหมือนกันนะ
<laughs> กลับบ้านกลับบ้านกลับมาก็ก็ไม่คิดอะไรคิดว่า
อ่า
ตายก็ตายเถอะ
ใช่ยอม